สวัสดีครับ เรามาดู เลขนำโชคกันนะครับผมนิตยสาร เลขนำโชคนะครับ ในราคา30 บาทนะครับคน งวดก่อนไม่เอามาแล้วก็ พอดีแม่ค้าไม่เอามาให้ นี่เจอก็เลยเอาซื้อมานะครับ ซื้อมาแล้ว ปิดอีก ปิดแม็ก ก่อน ไหนนะ งวดก่อนนุ่นเข้านะครับทุกคนเข้าไป2 งวดแล้ว ทีนี้แอดไม่ได้หาไม่ได้เนาะ แอดก็เลย ตามไปตามมาเจอนะ ก็เลยเอามาให้นะ ใครที่รอนะครับมาแคปหน้าจอไปเลย วันนี้เด่น1กับ6นะครับ 1 6นะครับทุกคนนะ แล้วก็ หน้านี้ ผมมองไม่เห็นอ่ะ ตรงนี้นะ ไม่มีให้เทียบนะครับทุกคนนะงวดที่แล้วไม่ได้ซื้อนะครับ เดี๋ยวงวดต่อไปค่อยว่ากันเนาะ นี่จับคู่ ใครรอก็มาแคปหน้าจอไปนะครับทุกคนนะ วันนี้ฝนตกด้วยฟ้าร้องเนี่ยกลมๆคำๆ หน้านี้ นี่นาที3 ใครเคยติดตามตรงไหนก็บอกด้วยนะครับ อันนี้ นี่เขาบอกว่าแจกฟรีนะ นี่น่าจะเป็นไวรัสเลยนะครับ ข้างใน ไว้จะเป็นอย่างนี้นะ ตรงนี้ นิตยสารเงินล้าน อันนี้แอดยังไม่เคยเจอนะนิตยสารเงินล้าน นี่ อาจารย์หก ใครรอตรงไหนก็แคปหน้าจอนะครับผมทุกคน เพราะว่ามันไม่มีคู่เทียบนะ มันไม่มีเล่มเทียบได้นะ เพราะว่างวดที่แล้วมันขาดตอน ของพวกนี้ถ้ามันขาดตอนแล้วเราก็ ไม่รู้จะเทียบยังไงนะครับ เข้าไม่เข้าเราก็ไม่รู้เลย แต่ต่อไปนี้แอดจะไม่ให้ขัดตอนนะแอดจะพยายามหาให้ นะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับทุกคนนะ นี่หน้าที่8นะ นี่หน้าที่9 เลขจ่าหนุ่มนี่ก็ เน้นล่างนะครับทุกคนนะจ่าหนุ่ม เน้นล่างกันนะ วันนี้352นะ ก็นี่ เลขนำโชค นี่เดี๋ยวมีคัมภีร์มาแถมให้นะ คัมภีร์ คัมภีร์นี่ก็30 บาทเลยนะทุกคน แอดเพิ่งเจอมานะแอดซื้อมา แอดอยากรู้ว่า มีของที่แอดต้องการไหม ก็ตามซื้อมานะ คัมภีร์เศรษฐี ก็นี่นะครับทุกคนนะ อาจารย์ขาวนะครับอาจารย์ขาว ถ้าใครเคยดูนะแอด ที่แอดซื้อมา20 บาทนะ มันมี4ตัวนะครับทุกคนนี่ แค่นี้แหละ บนล่างเลย เข้าทุกงวดนะครับทุกคนนะ อันนี้14อันนี้45นะครับทุกคนนะ มีอยู่งวดหนึ่งที่แอดเจอมาเนี่ย มันให้เข้าทั้ง บนและล่างเพราะมันชน5 57กับ58ยังไงเนี่ย มันออก5 52กับ50นะงวดนั้น นี่ก็อย่าลืมแล้วกันนะอาจารย์ขาวนะ อันนี้นิตยสารคัมภีร์ ไม่รู้มันมีเยอะไหม มีไม่เยอะนะทุกคนนะ อันนี้ เลขนำทางรวย26นะครับทุกคนนะ นี่ ดาวลอย ดาวลอยก็มี27ครับทุกคนนะ อันนี้ รับผลคุณทวี แล้วก็ตรงนี้ นะครับ อันนี้เลย นูอาจารย์ ปุณณภา กับ หนุ่มอัตพันธ์ นะ ใครเคยติดตามมั้ง แอดไม่เคยนะแอดไม่เคยนะแอดเจองวดแรกนะ ซื้อมาดูเฉยๆแอดตามหา แนวทางที่แอด ชอบนะ ใครที่ตามหาเหมือนแอดนะ ดูในเล่มนี้ได้นะ นี่มางวดแรกนะครับทุกคนนะ นี่สิ่งที่แอดตามหาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน เลขมงคลเนี่ยเลขมงคลเด่นล่างนะครับทุกคน เพราะว่าที่แอดตามหานี่มันคืออยู่ตรงนี้นะ2578นะทุกคนต้องมาล่างนะ เลขมงคลนะ เลขมงคลใต้นะ ไปที่ตามหานะ ดูไว้เลยนะ2578เพราะว่ามันเข้าบ่อยมันเข้าทุกงวดอะ ไม่ใช่บ่อยนะ แคปหน้าจอไปเลยนะ เน้นล่างนะครับทุกคนนะเลขเด่นมงคลใต้เนี่ย ใครที่ถามหาแอดตามหามาให้ อันนี้อาจารย์ประดิษฐ์นะ เด่นหลักสิบนะครับทุกคนนะ เด่นหลักสิบนี่ เน้นไปที่036นะครับทุกคนนะ แล้วก็หลักหน่วย เห็นไหม มางวดแรกนะถ้าเข้าเดี๋ยวงวดหน้าค่อยว่ากันเนาะ หลักหน่วยมี457นะครับอันนี้036นะครับ แต่ชอบอยู่แล้วนะ07สิ่งที่ตามหาก็เจอแล้วนะครับทุกคนนะ อันนี้มันมีครบนะครับทุกคนนะ หลักร้อยอยู่ตรงนี้นะ นี่หลักหน่วย นี่หลักสิบนะครับทุกคน ถ้ามันเข้าดีนะแอดจะจับคู่ให้ ตรงไหนที่มันเดินดีนะแอดจะแนะนำทุกคนนะครับ ตรงไหน ไม่ค่อยเดินแอดก็ไม่ค่อยจะอยากจะแนะนำนะเพราะว่ามันเสีย งบประมาณของเราเปล่าๆเนาะ อันนี้หลวงปู่บุญนะครับทุกคนเรามีจับคู่ด้วยนะ เพราะว่าเราตามทีนั่นนะ มันจะไม่มี นี่ปักหลักสิบหลักหน่วยอย่างเงี้ย มา นี่นะ ตรงนี้ นี่หน่วยล่าง ไม่มีแล้วนะครับทุกคนนะ เป็นว่า แอดขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคนนะ สวัสดีครับผม